ดำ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  ดำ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  ดำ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  ใส่ละหมาเด้หมามาหันเนี่ยมันหิวหมาแม่ลูกอ่อนแม่ มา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  หมาแม่ลูกอ่อนอยู่ใส่หมาแม่ลูกอ่อนมาหัน หมาแม่ลูกอ่อนแม่ เอาเป็ด มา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 ลูกมา ดำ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 มา มาลูกมาเอามากินนี่มา มาลูกมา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 โอ้ แลนเอิญอยู่ไอ้น้ำหาเอา มากินแล้วเร็วมากินลูกมาโอ้ยหิวหลายติเอาพี่พี่เห็นป่ะพี่พี่ เป็ดเป็นกองพี่มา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  มาลูกมาเอากินเต็มที่เลยนี่ไม่ห่อน้ำจิ้มโอ้ยเนาะ เอากินลูกกิน กินนาลากิน ห่อน้ำซุปพี่เห็นบ่เนี่ย เอาอีกจังใดอีกกับชีวิต มาแม่ มากินแม่ มากินแล้วแล้วลูกเร็ว เพี่เห็นบ่นี่ กินกินไปกินไปอืมกิน อ่ากินรถไปเอาให้กินอะไรอ่ากินกินกิน โอ้ยามกินข้าวกินปลาจ้อยแองแงงอยู่แล้วมึงเนี่ย เออกินกินลูกกิน เพิ่นสิหิว กินกิน กินลูกกินเออกิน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  อืม เดี๋ยวตอนสาดหมาแม่ลูกอ่อน กินลูกกิน แซ่บกินนัว ให้ละเลี้ยงกันหมา กินให้กินอิ่มหาเที่ยเฮาพัดหลงอยู่ไสไปไสมาไสทั้งลูกทั้งเต้าก็อย่าให้ได้อดได้อยากเด้อก็ให้ได้กินอยู่กินอิ่มจั่งซี้เด้อ ไปอยู่ไสก็ให้มีคนเมตตามีคนคิดฮอด กินหยังก็ให้อย่าให้อดให้อยากอยากหยังก็ให้ได้กินเด้อมึงแน่เห็นหมาอดอยากมาแต่ละตวนสัตว์ไปหาให้มันกินแล่นผ่านหน้าบ้านตอกซอกตอกซอกอยู่ มื้อนี้สภาพนางดีเด้มื้อนี้น้ำหูน้ำตาบ่มี นางแล่นเลยไปแล้วก็ได้น้ำน้ำกลนเอิ้นเอาเด้นี่ กินลูกจะให้กินไปสิไปลงดินแล้วกิน